นายบรรจง ฉัตรไพฑูรย์ประธานมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน พร้อมคณะกรรมการ และสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ได้ร่วมประกอบพิธีเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในงานเทศกาลทิ้งกระจาดเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้ และอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ เนื่องในงานเทศกาลทิ้งกระจาดบริจาคทาน ระหว่างวันที่ 15-17 สิงหาคม 2565 ค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยก่อนหน้านี้ค่ะได้จัดพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเทพารักษ์ ศาลหลักเมือง พระพุทธโพธิ์ทอง มาประทับอย่างที่ประทับชั่วคราว ภายในมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน ซึ่งปีนี้ค่ะได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎรที่ยากไร้บรรเทาความเดือดร้อน โดยจะลงพื้นที่ไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ที่อาศัยอยู่ตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ และต่างอำเภอ เพื่อลดความแออัดป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดโพแมนกรุงเทพ มาประกอบพิธี อุทิศส่วนกุศลทายทานแก่สัมภเวสี พิธีทิ้งกระจาดบริจาคทาน และกราบนมัสการขอพรจากองค์โป๊ยเซียนโจซือ เพื่อขอความเป็นสิริมงคลค่ะ